สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดต Social ของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมนะคะ และก็จะเป็นการอัปเดตแบบย้อนหลังค่ะ และก็จะย้อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปัจจุบัน วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าช่วงก่อนหน้านี้น้องๆมาอัพรูปอัพคลิปอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้องก็มาอัพคลิป Vlog Caption ที่สวนสาธารณะยังมีเรื่องสนุกๆอีกหลายเรื่องเลยครับ ฮิฮิฮิมาดูกันว่าจะเจออะไรสนุกๆบ้างครับ น้องพาเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน แม่ๆก็ตามไปดูกันได้นะคะ นั่งดูเพลินมาก แล้วน้องนะคะก็มาอัพรูปแคปชั่นให้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Liuyu ก็มาอัพคลิปแคปชั่นแสงสว่างนั้นที่ส่องเข้ามายังชีวิตของผม ก็คือแพ้รอยยิ้มของน้องมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่นซ้อมเต้นประจำวันนะคะ ต่อไปน้อง Patrick นะคะก็มาอัพคลิปกับน้องเคยหยีนะคะแคปชั่นเขียนเพลงเล็กๆขึ้นมา1เพลงวงเล็บใครชอบทานปลาคำตอบ 1 Liuyu 2 หยินเฮาหยี 3 Zhoukeyu เชิญทุกคนคอมเมนต์กันสักหน่อย แล้วคลิปก็คือน่ารักมากคนอะไรกันมุ้งมิงงุงงิงนะคะ แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น วันนี้หยินเฮาหยีถ่ายอะไร 30 มีนาคมเมฆหนาแปรเปลี่ยนเป็นสดใส และยังมีฝนเล็กน้อย วันนี้เป็นการถ่ายสีดำทองนะคะ ต่อไปนะคะน้องเคยหยีก็มาอัพคลิปกับน้อง Patrick อีกนะคะแคปชั่นช่วงเวลาของปรมาจารย์แห่งการดื่มด่ำ #Amazing นะคะ ก็คือเข้ากันไปหมดค่ะสองคนนี้นะคะ เข้ากันไปหมด ต่อไปนะคะน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพคลิป cover เพลงแคปชั่น Boyuan cover everything and more นะคะแฮชแท็กห้องซ้อมของ Boyuan แฮชแท็กได้เวลาฟังเพลงแล้วครับ ทุกคนก็ตามไปฟังกันค่ะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่นห้องซ้อมของ Boyuan บันทึกการเต้นในห้องซ้อมนะคะ พี่ป๋อก็คือเต้นเท่มาก ทุกคนเต้นเท่มากค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Linmo ก็มาอัพรูปแคปชั่นพักนี้ผมได้ดูนิวไซต์เรื่องราวของเด็กส่งหนังสือพิมพ์ สนุกมากจริงๆ ช่วงกลางเรื่องมีฉากเต้นยาวๆด้วยผมชอบมากจริงๆนับถือเลย ถ้าทุกคนพอมีเวลาลองไปหาดูกันได้นะครับ น้องก็มาแนะนำซีรีส์ที่น้องชอบค่ะ แม่ๆก็ตามไปดูกันได้นะ ต่อไปน้อง Santa นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นเช็คอินสไตล์ฤดูใบไม้ผลิอีกเดี๋ยวเจอกัน แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่นโอเควิดีโอนี้ขอบคุณคุณมากเจอกันใหม่ภายหลัง รีบนอนนะกินข้าวเยอะๆด้วย แล้วก็มาอัพคลิปเต้นกับน้อง Liuyu ด้วยค่ะ ก็คือชอบมากทุกคนเราดูคลิปนี้แล้วเราชอบสุดๆไปเลยค่ะ คือแบบเต้นสีกมากชอบมากค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย